อะไรถ้าบักซานจะบังหอ
เออบังทางขึ้นหอไงเรียบร้อยอดเล่น
โอเคครับผม สวัสดีครับผมจัดคายครับมาเล่นมัมมี่ปิดบอมนะนี่เลย
เฮ้ยตัวเอบีด้วยวะเอบีจี เอ
ผมเอาปืนนี่มาเล่นครับ HK Awake นะครับ
เอบีจีโอ๊ต
อะไร Defining World Power Cloud นะครับ
มันไม่ขาดที่มันยกอะยกขามันได้
อุ้ยที่แอดการ์ครับ
เออเออเล่นอะไร
มีคนเล่นมีด
เราก็ดูดไง
ใช้แตกแตก
ไอเลิฟรักคุณมันเล่นมีด
ตบแตกตบแตก
เราก็เป็นตัวดูดให้ได้แล้วไปดูดมัน มันเกลียนแล้วก็ดูดมัน
ได้
ไม่ได้เกียร์ล้อ
เออ ตบแล้วตบแล้วตบแล้ว
อะไรเนี่ยบางตา
เกียร์ เกียร์เกียร์เกียร์
มันไม่น่ารอด
ไปไปไปตัวไหนนะ
ประสาท แตกแล้วเมื่อกี้
ร้อย
เอาเหรอ
แล้ว
แล้วใครมายืนบังวะเนี่ย
ร้อย
เออเหอะ
เรื่อง
โอ้โหจบไปเกิน
เพราะว่า
ไวเกิน เป็นดูดก็ดูดเลยถ้ามีคนเกรียนอ่ะ
ยังเล่นอยู่ยัง
เพราะเราโนชัดเจน ลุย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 
เกียร์จีจีด้วยเออ
บล็อกจีจีมาจากไหน
โดดไงวะเนี่ย
โอไงโอ
เฮ้ย มีคนเป็นต่อหน้าเลย เร็ว ไปทางอื่นแล้วจังหวะนี้ ปืนที่จะได้ยิงวะ
ตกใจตกใจ
อุ้ยอุ้ยตกใจ
แอดคิวแอดคิวแอดคิวดีใจทำด้วยอะไรครับ
โอ้โห มาแล้ว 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 มาแล้ว
อ๋อ
โอ้ย ใครบังวะเนี่ย
ไอ้ไอ้กำนัน
โอ้ลูกมันอย่างเร็ว
เออ
โอ้โห how to รอด how to รอด โอ้โห
ดูเลยเปล่า
ยิงเด้งอยู่ แต่ว่าไม่แรงเอาซะเลย
เห็น
แกเนียนนะดินาตาชาโรมานอฟ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ปืนนี้จุกมันมีได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
อ๋อเรียบร้อย
ดาม damage มันเบาอ่ะ แต่มันยิงไหลอ่ะ
เย้
โอ้โห เต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยคนเฮ้ยรอดได้ไงวะ
ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหน ใต้หอใต้หอใต้หอ ลุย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 แกไม่รอดแน่
เอฟโอ้ยหาย
<laughs>
น่าสนใจใช่
ไปไปไปบนหอมันก็มีคนเป็นแน่เลยวะ แล้วแม่งยืนหน้าชนกัน
อันนี้เล่นแป๊บ
ไหนไหนมาทางไหน
ใหญ่เหรอวะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย ยิงยิงยิงเอาให้ตายให้ตาย ตกมาพอดี ตกมาพอดี
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอา
โอ้โหแล้วกูวิ่งไม่ได้ตอนนี้ ติด skill ทุกอย่างเลย
โอ้ติดไฟด้วย
เออ
ติดไฟโดนไฟตาย
ใครยิกใครยิก
แอะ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 ไก่การคิวที่การจะอยู่
เรียบร้อย
ได้ยินเสียงไกลๆเลย
<laughs> มีคนโลก
ยังอยู่ทุกคน
ไป โอ้ โดนแฟดมองไม่เห็น
ไอตัวเรื่องนี้บัฟโคตรกาก
อ่าเออ เฮ้ยเป็นการท่าอยู่
เรียบร้อยไปรอด ไปไปเรา ลุย
นะ
หอหอโดดลงหอแล้ว
สุดท้ายเจ็ด โอเค อยู่บนหอเหรอหรืออยู่ล่างหอกลางเขน
เขียน กางเขนไปกางเขนแล้ว
เออ
ไปไป
ล่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอละเจอละ
ไปไหนแล้ววะ
การไม่ได้อยาก
หอหักเหรอเสาหักเหรอ
เดินเป็นเตาหักเดินเป็น
เสาหักโดดจุกออก เอ้ย ไม่รอดวะ
โอ้ทุกคนเลย
<laughs>
ไม่เอาอุ้ย
เอ้ย
ไหล
ชิบหายแล้ว
มีรอ
เอาละ
อยู่ในมุม
ล่อเปิดล่อ
อยู่ในมุมที่กูไปไหนไม่ได้ นี่ไง
เอาไปอีก
เฮ้ยโอ้โหลอยหลัง พูดเอง อยู่ไหนพี่ เฮ้ยวิ่ง
โอ้โห รอดอยู่ รอดอยู่ โอ้ย โอ้โห อย่า อย่าน้องอย่าน้อง
อ่า
อย่าน้อง ออกไป เอ้าตบไม่โดน ออกไปเลยน้อง ออกไป อย่าไปอยู่กุ้ง มา มาเด้ มาเด้ มาเด้
ร้อย
เออ เราตามได้อยู่
เมื่อกี้อะไรครับไอคิว
โอ๊ย แล้วตายด้วย
งงเลย งงเลยเกิดแล้วได้ไอคิวเฉย
ครับแต่มองไม่เห็น
โอ้โห แม่งยิงอย่างมันลูกจะหมดแป๊บเดียว
หน้าบักเข้า เริ่มตอนมอง
มาเอาสไนโกนยิงเลยมาดิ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  เอาสไนโกนยิง ออกไป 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 เอ้ย ลูกบด
จังหวะ
ลูกบด
วิ่งโคตรดี เจนาจาไปไหน
ไปไปไป เราไป ทำไมเราไป เราไป
ตบได้ไหวแล้ว
มันเขาถึงบอกกูแล้ว
เออ
กูกูแล้วใช่
หอแม่สองคนนี้
เออ อาจจะหอ
แบบ
เอส ซี การ์ดโอเคนะเอสซี
ถามว่าเรามาทันไหมไม่น่าใช่เรา
หอหอหอ
หอ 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 หอ
ขอขอ
สองหอสองหอ
เอาของเลย เอคน
เฮ้ย อุ้ยโดนยิงเด้ง ไปไม่รอดหรอกไม่รอดหรอกเดี๋ยวก็โดดเดี๋ยวก็โดดแป๊บนึงเดี๋ยวก็โดด
น้องโอ๊ตได้บัฟ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไป เดี๋ยวก่อน
ไม่
เอ๊ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โปตัวไหน ตัวไหนโป
ตัวเพิ่งเข้ามาแน่เลย
ตัวไหนโป ก็เนี่ยมันกดเป็นโหมดฮีโร่เนี่ย
ตัวเพิ่งเข้ามาแน่เลย
เออตัวเพิ่งเข้ามาแน่เลย โปฮีแล้ววะเนี่ย What the fuck อย่าดูนะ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 
มัมมี่
เออโหยตัวที่เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย What the fuck อะไรวะเนี่ย
ทั้งทีมเลย
อะไรวะเนี่ย
เมื่อโปเข้ามาแล้ว
ไหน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 หามันหามันโปมันอยู่ไหนโปอยู่ไหน
ใช่โป
โปโปมาตัวสุดท้ายนี่แหละเพิ่งเข้ามา
กันอยู่ด้วยกัน
เพิ่งเข้ามาแล้วเป็นเลย
ขอเอาขาแล้วกันนะ
เออ
โอเค ผมเชื่อใจคุณ
ขอเช็คเช็คไว้ก่อนครับเช็คไว้ก่อนเพราะว่าเข้ามาแล้วเป็นเลยเมื่อกี้ครับ คนอื่นมีสกอร์หมดนะคนนี้เพิ่งมาเฮ้ยแล้วโปมันเป็นมัมมี่ด้วย
ไอโปตัวใหญ่ดิ
มันคือ
โอ้โหปิดบักเล่นเล่น
ตัวใหญ่ตัวเล็กอะ
อุ้ย
เฮ้ยตบไม่โดนอีกแล้วกลัวอะไรวะเนี่ย
กันแยกกันอยู่เราตาย
รวมกันเราอยู่ แยกหมู่ตายหมู่
อุ้ยไม่เข้า
เฮ้ยไม่โดนโอ้โหกะซะดี
โอ้มันมีคนเล่นก่อนก่อน จะดู
ไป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 
โอ้แปดดิ ตายหาเลย
เอาแล้ว
อุ้ยไม่โดนโอ้โห
ใครมันปาแฟดวะ ไป
โอ้ไอเพชรตกรัวๆเลย
โมบายไง
ไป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 ฮะ
ข่าวใช่ไหม
ไปไปไป เฮ้ยแล้วโปมมันอยู่ไหนวะ
คนคนอื่นอยู่ไหนอยู่ที่คน
อือหือ
นี่โปเลยนะ
เลือดน้อยพอดี
โปโปยูโร
โปเป็นมัมมี่ไหมเหรอ
มา
โอ้ยมัน warp อะ What the fuck
โอ้ยเด้งเหรอวะ
มัน warp อะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหโดดไปไป
โคตรเนี่ย
ไม่รอดไม่รอด <laughs>
ไปหมดเลยเป็นหมดเลย
อยู่บักบีอยู่บักบียังอยู่
โอ้ยเติมพัน
เอ้ย
แยกปิดฟังก์ชัน โอ้โหนี่ไง
มีปั๊บ
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้วตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
เหมอโดน
โปมันปล่อยไว้แล้วเนี่ย
โปปล่อยไว้
เออ
เรื่องอะไร
เอ้ยตบหวยได้อีกแล้วเหรอ ตบหมวยเด็กอ่ะ หมวยผู้รองรับอารมณ์
โหชิบหาย
เอ้ย
อยู่หอ
ไม่ขึ้น
ไม่ชอบหอ ชอบเป็นคนต่ำ
เฮ้ยโดดถึงวะ
อ่ะแล้วกูก็เป็นไอ้
ใครเป็น
ฟาโร โออยู่ไหนวะ
หลังเข้าหลังเข้า
ได้ยินเสียงฟาโรห์
เอาเลย
อ้าวหลอน
เฮ้ย
ไอ้ที่
โอ้โหแล้วตอนนี้เป็นโหมดสไนกลยังไงล่ะ โหมดสไนกลก็ยิงได้นะ
เดินมาแล้ว
ไอ้ไอ้ตะตะตะไอ้ตะตะตะโอ้โห แล้วแม่งกระตุกชิบหายโอ้โห
เกตโปอยู่ด้วยเปล่า
ใช่ใช่โปรอยู่ด้วยมันก็เลยกระตุกไง
หลังห้อง
มันปล่อยบัฟใส่คนอื่นไม่ไม่ขนาดเลย
เอ้า ไปโดนเพื่อน
เรียบร้อย
นี่มันบั๊กนี่มันบั๊กการเดียนไม่ใช่เหรอวะมันเข้าดำเนินน้อย
อยู่ไหนวะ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 
จะบังคับกันได้
แล้วโปรมันอยู่ไหนอะ
หาไม่เจอเหมือนกัน
เจออะไรวะเดี๋ยวกูกูสาวันเล่นดีๆกันเองเนี่ย ชิบหาย
ตัวมาตาด้วย
โอ้โหโปรมาตา
ยังไม่ตบเลย
ไหนไหน
อ้าวแล้วแล้วตบได้เฉย อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ตบยังไม่ได้ตบบังอยู่จะบังให้จิ้งจก
ตัวมาตา
เอาเฮ้ยมีแขกมา
เจออะไรก็ไม่รู้เขาเนี่ย
มีหมามา
โอ้โหสามวันเล่นกันแบบ
ภูมิมาว่ะ
อันนี้นะ
อ๋อ
โขงก็ไม่ได้โขงนะครับเนี่ย
ภูมิตก
เป็นไงมีมีหนีแม่งเลยละกัน
ไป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 
ไปไงเรียบร้อยสวยจัดไป
ไปละ กระตุกมาก
เอ๊ะ
แบบภาพฉีกอ่ะ
เป็นปะเนี่ย
เฮ้ย
ผ่านแล้วมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
หมาเป็นมัมมี่หมากูเป็นมัมมี่
เฮ้ย ได้ยินเสียง มัมมี่จากไหน มา
อุ้ยอุ้ยโอ้โหช่วยแอนคิวเนี่ย
สวยหมวยเดินเดินเดินหน้าไปหน่อย เออสวย
โอ้โหมีโปรดาเบสด้วยเหรอ
ก็ยิงไอ้วันนั้นตายไปแล้ว
โอ้โหโปรมันไม่เป็นมัมมี่ด้วยสุดยอดจริง
ตรงไอ้อะไรนะเจาะไอ้กางเขน
อุ้ย
โอ้ระบบ
เอ็นหรอ เดินหรอก
แล้วหายจากกางเขนไปแล้ว
มันอยู่ข้างบนมันอยู่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยเหี้ยทำไมปืนที่ยิง
เอาโว้ยอยากโดนโปรยิง
เฮ้ย ท้าทายเอาแล้วโปรโดนตบเฉยแล้ววะนะ
เออแม่งยิงขึ้นไงของมึง เฮ้ย
เอา
โอ้ยโดดไปที่จะตกตกเรียงแล้วเว้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย
เอามีดถือ เอ ที บี ไปตบ
ครับ ครับเอื้อบครับ
ว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดเลยดูด
รอดได้ไงวะเนี่ย
ดูด
รอดได้ไงวะเนี่ย
โหลดแต่ละตัว
อุ้ยโดนระเบิด
ครับ
โอ๊ยควายเต็มเลย
ครับ
โอ้โหปืนยิงเด้งดีมากแต่ damage อย่างเบา
อยู่ไหนกัน
โอ้นอกแบ็ค ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจหมดตกใจหมด
หอหอหอ
โอ้โหมาแล้วมาเต็ม แล้วมาเต็ม
โอ้โห
เกม หนึ่งตัวเลย
โอ้โหเหลือกูคนเดียวกันเหรอ แล้วกูเล่นสไนกล
ล็อกล็อก
และใครมันจะไปมันจะไปไหว
ที่ ใช่ในระบบ
<laughs> เปลี่ยนเป็นโหมดสไนเมื่อกี้ ลูกมันจะหมดกล่องมันไม่ drop ให้เลย ไปแล้วครับ
เดินผิด
เอาแบบนี่ไงมันเอาแล้ว win สุดท้าย โอ
มา ไม่เล่นแล้ว
้
ไหนไหนใครวิ่งช้า
เออเอา what the fuck
เอ้ยมันเสกเลือดให้โอ๊ตหกหมื่นเลยเหรอวะ
เนี่ยเลือดเลือดสองหมื่นเหมือนกันเนี่ย
เว้ย
มาดิมาดิโอ้โห
มามีมันจะได้วิ่งรัน
แล้วมันไม่ใช่
เอ้ยโอ๊ตฟัน
เอาแล้วมันออก <laughs> แล้วมันออกระวังมันเฮ้ยใครมีโปรแกรมอัดคลิปกดไว้เลยนะระวังมันเอาตัวหลักเข้ามาถ่ายแบนนะระวังนะ เฮ้ยเรามันมาถ่ายแบนนะ ใครมีโปรแกรมมาคลิปเปิดไว้เลยนะ เปิดไว้เลยนะใครมีโปรแกรมอัดคลิปอะ
คนคนคนเลือดเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยคนคนเลือดเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เลือดสองหมื่นห้า
หกหมื่นห้า
โอ้โห
เฮ้ยมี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 ตัวหลักใครเข้ามาไม่รู้เนี่ย
มันไม่มันมันเอาตัวมันเข้าไปแล้วอะไปถ่ายแล้วมั้ง
เออเขาเขาเอาเข้ามาถ่ายแล้วเนี่ย
เออไอเด็กเหี้ย
<laughs>
แม่งโปรจะไปถ่ายแบน
โอ้โหแล้วแล้วบอมบัมมี่บัมมี่มีตัวเดียว
ออก
รออะไรโย
ไอ้เหี้ย
โอเค
สัตว์
แอป
ไปแยกเลยแยกเลย โอเคผมทีนี้ก็จบไปเท่านี้ไปแล้วไม่หนุกแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ